สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ครับผมสำหรับคนที่รอ Attack on ไททัน นะครับ วันนี้พี่ก็จะมา spoil ไอเทมต่างๆนะครับผมก็คือรายงานการสำรวจที่1ครับมีบางอย่างเกิดขึ้นบนเกาะสวรรค์แต่พวกคุณเลือกที่จะเงียบนะครับและไม่พูดออกมานะครับก็เป็นการสำรวจครั้งที่1ก็คือเป็นคำใบ้นะครับและการสำรวจที่2ก็คือนี่คือการเดินทางล่าสุดของผมผมออกมาสำรวจข้างนอกเป็นเวลา3วันแล้วแต่ยังไม่เจออะไรเบาะแสอะไรเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมก็คือเป็นคำใบ้นะแล้วก็ อันสุดท้ายก็นี่เลยการสำรวจครั้งที่3นะครับผมน่าจะเชื่อฟัง คนอื่นแต่แรกก็คือไปเจอไททันนะครับก็คือเป็นคำใบ้นะครับ <laughs> ประมาณนี้เลยเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเกมนะวันที่12นะครับก็ประมาณนี้นะก็คือมีกิจกรรมนี่เลยทางด้านของไททันจู่โจมไททันเอเลนนะครับผมก็คือ <coughs> เป็นกิจกรรมนะครับแต่เราไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับเพราะว่า มันยังเข้าไม่ได้นะพี่กดเดี๋ยวพี่ลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หน่อยนะครับผมเพราะว่าพี่มีภาพ spoil มาเยอะแยะเลยนะครับผมว่าเป็นไอเทมที่จะเข้ามาในวันที่27 18 19อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนี่ก็ไอเทมก็ประมาณนี้นะก็คือมันยังค้างยังเล่นไม่ได้นะหน้ากิจกรรมไอเทมก็โชว์อยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่ได้รับฟรีวันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของ รูปโปรไฟล์แล้วก็ระเบิดนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมก็คือมันได้อยู่แล้วล่ะคือมันระยะเวลา7วันเลยของสกายเลอร์ครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับสามารถไปดูได้นะคลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่เฉลยไว้หมดแล้ว15เต็ม15นะครับรับ AK Dragon นะครับผมก็ตามนี้เลยแล้วก็นี่เลยเข้ามาตรงกิจกรรมนะครับนี่เลย เล่นนะครับเล่นให้ครบ120นาทีนะครับผมก็คือเราจะได้ทางด้านของตั๋วสุ่มต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นตั๋ว diamond ตั๋วสุ่มปืนแล้วก็ตั๋ว EVO นะครับรับรองไม่ติดบั๊กแน่นอนครับ <laughs> คือแจกฟรีนะประมาณ5วันนั้นนี่เลยแล้วก็สังหารนะครับผม5คน10คนแล้วก็30คนก็ได้เทมถาวรครับอันนี้สุ่มถ้าได้ถาวรก็ดีนะครับผมก็แล้วแต่ดวงครับแล้วก็นี่รูปโปรไฟล์สกายเลอร์นะครับผมอันนี้เราก็จะมาบอกทางด้านของคนที่ยังไม่รู้เนาะแล้วก็นี่เลยใน ระเบิดถาวรนะครับโคตรสวยเลยนะครับพี่บอกเลยว่า แบบ magic magic space space แบบว่า อวกาศมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปให้ดูนะครับผมแล้วก็ ice wall ก็ซื้อฝา S มาเติมได้ 2 โค้ดเท่ากับ 1 กล่องนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ ระเบิดกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดู spoil นะครับ ทางด้านของไอเทม Attack on ไททัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระเบิดนี่นี่โอเคนะหูสวยนะรูปแบบนะปุ้มโอ้มันแบบ space space อวกาศหน่อยนะครับผมดูดิ <coughs> สุดยอดกันเลยนะครับผมดูดิ บุ้มแล้วก็เป็นเหมือน space space อะโอเคป่ะแบบอวกาศอวกาศจักรวาลนะ โอเค ก็ตามนี้เลย ก็อย่าลืมนะครับ สังหาร 30 คนครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เรื่อง Attack on ไททัน แบบจริงๆจังๆนะครับผม <coughs> ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หน่อยนะครับ โอเค วันที่ 12 นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าล็อบบี้ใหม่ แล้วก็ลวดลายเครื่องบินใหม่ แล้วก็ AirDrop เปลี่ยนใหม่เป็นทีมสำรวจกับทหารสารวัตรแล้วก็ภาพหน้าจอ login คือไททันเกาะกับไททันจู่โจมซัดกันคือไรเนอร์กับเอเลนนะครับผมแล้วก็นี่เลย เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับผมเปิดเผยข้อมูลลับนะครับ พบสิ่งมีชีวิตลึกลับนะครับกำลังมาเยือนเร็วๆนี้ก็คือใครครับ ก็เป็นทางด้านของไรเนอร์ไททันเกาะนะครับ แล้วก็ ไททันจู่โจมคือเอเรนของเรานี่เองครับ เดี๋ยวพี่มี teaser จาก Garena Free Fire ดูนะครับ พอพร้อมแล้วรับชมเลยครับผม นี่เป็นไงเป็นไง นี่รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โห ไททันถือปืนไล่ยิงกันนะครับผม <laughs> ตลกว่ะ แต่ก็ชอบก็คือเราก็ดูเนาะก็ใกล้จะจบแล้วล่ะ ก็คือเป็นซีซั่น the final season แล้วนะครับ จาก การ์ตูนเรื่อง Attack on ไททัน นะครับ นี่เลย <laughs> ไททันไม่ได้กินคนนะปืนไล่ยิงชอบว่ะ นี่ไททันไรเนอร์นะครับไททันเกราะนะครับผมก็โอเค ยังไม่ได้ส่งมอบนะครับ ก็เหลืออายุขัยประมาณ 1 ปีสุดท้ายแล้วหรือเปล่าหรือ 2 ปีพี่ก็ไม่แน่นะถ้าในอนิเมะนะครับผม โอ้นี่ประมาณนี้เลยครับ ถ้าพร้อมก็ ไม่รู้ว่ากิจกรรมมายังไงครับ แต่ก็ rare นะครับ rare item นะครับ ไม่น่านำกลับมาขายนะครับ ก็ถ้าเกิดจัดได้ก็จัดครับ เตรียมเพชรแล้วนี่เลยไรเนอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สามารถ ใส่เหมือนเป็นชุดเซตเดียวนะ คือแบบเหมือนชุดแบบ ชุดสูทนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับโหเหมือนเป๊ะเลยนะ ดูดิ มีควันออกปากด้วยนะไรเนอร์นะครับผมก็ประมาณนี้เลย สำหรับไรเนอร์นะครับไททันเกราะนะครับ ก็เป็นไอเทม rare น่าจะอยู่ในร้านค้าหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะ เหมือนไซตามะกับเจนอสนะก็โอเคเลยนะอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของ เครื่องบินนะครับผมก็คือเปลี่ยนลวดลายเป็นมิคาสะกับเอเรนเยเกอร์นะครับผมพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะออกมาแบบเหมือนนี่หรือเปล่าเป็นภาพหลุดครับ แล้วก็นี่เลยเปิดเผยข้อมูลลับ อาวุธพิเศษอันทรงพลังรอวันออกโรงเร็วๆนี้ น้องๆว่าอะไรครับผม P90 กับลูกซองนะครับผมพี่เอาใบให้เลยก็คือแบบเราเป็น spoil เนาะ โอเคก็คือเป็นบวก damage แล้วก็บวกเจาะเกราะด้วยครับ บวกเจาะเกราะหมดเลยนะนี่ก็เป็นไททันมหึมานะครับ เป็นของเบอร์โชสนะครับผมก็คือ สุดยอดกันเลย แล้วน่าจะมีโหมดของทางด้านของ การยิงไททันหรือฟันไททันพี่ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ต้องรอดูเกมนะว่ารูปแบบเกมทำไง โอเค นี่ก็เป็นทางด้านของลูกซอง ซองไฟก็เท่นะ แต่คือนี่ลูกซองเจาะเกราะนะครับผมก็โคตรเท่เลยนะ เป็นไททันมหึมานะครับ มีเอฟเฟกต์ ความร้อนด้วยนะสำหรับที่ไปดูมาภาพหลุดมานะครับ ก็ขอบคุณด้วยครับ ผมก็ให้เครดิตแล้วนะครับผม โอเค เปิดเผยข้อมูลลับสวมใส่แฟชั่นพิเศษและเตรียมจู่โจม โอเค ทุกคนก็รู้แล้วว่าอัคเมนอะอัคเมน <laughs> อัคเมนอัคเมนอัคมันอะไรประมาณนี้นะอัคบันนะไม่ใช่นะอัคเมนนะครับ พี่ก็ไม่รู้ชื่อมันนะพี่ก็แบบ นี่คือรีไวนะครับผม นี่คือรีไวนะ ชุดก็เป็นมานี้เลยทีมสำรวจนะครับผม พี่เตี้ยของเรานี่เองโหโคตรเก่ง ไม่รู้จะเทพไปไหน ฟันไททันลิงกระจายนะสำหรับคนที่ดูนะ ชอบก็โอเคเหมือนพี่เลยนะ คือแบบรีไวแม่งเก่งเกิน อัคเมนเงี้ย <laughs> ชื่อนามสกุลเขานะครับผมโอเคนี่เลย ก็ประมาณนี้เลยทรงผมได้ของทรงผมรีไวมาเลยนะครับผมแล้วก็ชุดทีมสำรวจนี่เลยโอ้โหถ้าเกิดแจก free ก็ดีๆเลยสาย free ก็ happy กันเลยนะครับผมอย่าให้แพงเยอะนะครับผมก็คือน้องๆก็จะได้ของ free กันครับผมแล้วก็ทางด้านของ อัคเมนตัวอัคมัน <laughs> อัคเมนอะไรก็มิคาสะนั่นแหละพี่ไม่พูดแล้วโอเคพี่ก็แบบนามสกุลของมันนะ มันเป็นมิคาสะอะมิคาสะกับรีวายอะโอเค จบไหมอัคมงอัคเมนแล้วคือมิคาสะนะครับผมก็สวยดีดูมีผ้าพันคอด้วยแล้วนี่ก็คือเป็นเซ็ตแฟชั่นโคตรแรนะครับผมก็คือเป็น Attack on ไททัน ก็มีตามนี้เลยนะ ก็สำหรับคนที่อยากจับจองก็รอดูกิจกรรมนะครับพี่อาร์ต จะลงให้ดูก็กิจกรรมเล่นยังไง ก็เตรียมตัวรับชมกันได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ อันนี้ก็มาแบบ spoil น้องๆรู้ว่าอยากได้ไอเทมอันไหนเนาะถ้าเกิดดูมาถึงนี้ก็บวกหนึ่งให้พี่หน่อยนะครับผมก็เป็นกำลังใจกับพี่ทำคลิปต่อไปให้น้องๆครับไม่ว่าจะเป็นทางของกิจกรรมอะไรต่างๆ พี่ก็จะทำให้นะครับผมโอเค แล้วตั๋วนี้ก็อย่าลืมมาเล่นนะครับ120ก็เล่นขำๆไปกับเพื่อนนะครับแป๊บๆก็ได้ครับไม่ต้องเล่นแบบตะบี้ตะบันเล่นนะครับก็คือแบบเล่นชั่วโมงนึงพักชั่วโมงพักเพราะมันตรงเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับผมวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมวันนี้วันศุกร์ก็ตรงต่อไปครับก็อย่าลืมครับเจอกันคลิปต่อไปครับกับรายละเอียด Attack on ไททัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์เพื่อนๆดูนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม